ทุกวันอาทิตย์เรามีนัดกันทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด หรือ สามสิบแปด กับรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ หลังจากออกอากาศไปเมื่อเทปที่แล้วก็มีเสียงตอบรับและก็มีหนังสือพิมพ์ชื่อดังเขียนชมรายการของเรา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับคนดูทุกท่าน รวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนที่ให้กำลังใจ กับรายการของเรา วันนี้แน่นอนครับเรื่องที่ Sport Mafia พลาดไม่ได้เพราะว่า Request กันเยอะเหลือเกินเพราะว่าเวลามันออกอากาศตอนสี่ทุ่ม สี่ทุ่มคนอยากเห็นอะไร ตอบง่ายมากครับสี่ทุ่ม คนอยากเห็นสิ่งสวยงาม สาวๆซึ่งก็มีคนมาถามผมเยอะเหลือเกินว่า Sport Mafia ครับ ผมไม่หล่อ แต่ผมอยากมีแฟนสวยผมต้องทำอย่างไร คำตอบที่หลายคน พูด และผมคันมากก็คือ ไปเกิดใหม่ ผมว่าคำตอบนี้ไม่ค่อยสร้างสรรค์ฮะ ความหล่อมาพร้อมกับความ เร้าใจ ฉะนั้นผมแนะนำเลยว่า ไปเล่นกีฬา เพราะหากคุณเล่นกีฬา แล้วคุณเป็นซุปตา สาวสวย ก็จะ เข้ามา วันนี้ เรื่องลับ เรื่องรัก กีฬา และดารา เป็นอย่างไร นางแบบที่สวยที่สุด เด็กที่สุด และอึมที่สุด กำลังออกเดทกับใคร Sport Mafia
It's no wonder.
นักกีฬาฮอตฮอตก็มักจะอยู่คู่กับผู้หญิงร้อนๆและสาวฮอตที่ร้อนที่สุดตอนนี้ต้องเคท อัปตัน ด้วยหน้าตาและด้วยหุ่นที่สุดยอดนั้นทำให้เธอโอ้โหแจ้งเกิดจากนิตยสารที่ดังที่สุดนางแบบที่เรียกเสียงฮือฮาบนปกนิตยสารอย่าง Sport Illustrated ไม่ว่าเธอจะอยู่บนบกหรือว่าเธอจะอยู่บนพรมแดงเคทก็มักจะเป็นที่สนใจของคนทั้งโลก ล่าสุดเธอมีโอกาสเล่นหนังคู่กับนักแสดงสาวตัวเก๋า ตัวแม่ ซึ่งมีทรัพย์สินมากกว่า สามพัน ล้านบาทแคมรอน ดิอาสในหนังเรื่อง The Other Woman ที่กวาดรายได้ไปมากกว่า หกพัน ล้านบาทรอบโลกบอกได้เลยว่าไม่ดูตัวแม่เลยดูเคทอัปตันคนเดียวเลยดีกว่า เคทเปิดใจกับเราว่า
I'm so blessed, honestly, to have my first film experience with these women.
ฉันรู้สึกเป็น เกียรติมากที่ได้เล่นหนังเรื่องแรกในชีวิตกับนักแสดงตัวแม่ที่มีความสามารถอย่างแคมรอน ดิอาสนะคะ เธอไม่ได้เป็นแค่นักแสดงมากฝีมือ แต่ยังเป็นคนที่น่ารักที่สุดคนหนึ่ง ฉันโชคดีมากๆค่ะ
They might not know everything, and um,
ส่วนผู้ชายที่โชคดีได้เธอมาเป็นคู่ควงนั้น อืม Sport Mafia อารมณ์ไม่ค่อยดีเลยที่ต้องมา เล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าตอนนี้ เคทกำลังมีข่าวลือว่ากำลังออกเดทกับนักเบสบอลชื่อดังจัสติน เวอร์แลนเดอร์ และตัวเธอเองก็เพิ่งออกมาประกาศอย่างเต็มจอ ในทีวีเลยนะว่าแฟนของเธอเนี่ยเล่นให้กับทีมเบสบอล Detroit Tigers จัสตินนี่เป็นตัวขว้างของ Detroit นะครับซึ่งอยู่ในลีกเบสบอลสูงสุดของ ยู เอส เอ สหรัฐอเมริกาทั้งคู่เจอกันที่กองถ่ายโฆษณา แล้ววันแข่ง จัสตินก็ยังโยนลูกเบสบอลให้กับทางเคทโชว์หวานออกสื่ออีกด้วย พูดได้เลยว่าจัสติน คุณได้โฮมรัน แล้วล่ะ จากเรื่องความรักดารากับนักกีฬาไปแล้ว คราวนี้มีกีฬาอีกประเภทหนึ่งครับซึ่งเขาบอกว่าคนเล่นจะดู เซ็กซี่ นั่นคือกีฬาเซิร์ฟ ไม่ใช่เสิร์ฟเลยนะฮะเซิร์ฟก็คือ โต้คลื่น ในทะเล หากใครเล่นเก่งหุ่นคุณก็จะดี และเมื่อหุ่นดีเมื่อคุณเป็นนักเซิร์ฟที่เขาเรียกกันว่า surfer ที่ดังที่สุด สาวที่สวยที่สุด จะปิ๊งทั้งความเร้าใจในฝีมือ และหุ่นที่สุดเซ็กซี่ หากพูดถึงเรื่องของเซิร์ฟนั้นใครเป็น surfer ที่ดังที่สุด แล้วเคยเดทกับใคร ได้เวลา น้ำกระจาย กีฬาโต้คลื่นคือกีฬาที่ต้องใช้ความฟิตเพื่อพิชิตคลื่นยักษ์ เคลลี่ สเลเตอร์นักโต้คลื่นชาว American วัย สี่สิบสอง คลุกคลีกับกีฬานี้มากกว่า ยี่สิบสี่ ปี เขายังครองตำแหน่งเป็นแชมป์โลกที่อายุน้อยที่สุดและอายุมากที่สุดด้วย ไม่ใช่แค่เก๋าแต่ในน้ำแต่บนบก เขายังมีวงดนตรีชื่อว่า Pearl Jam และยังเคยออกเดทกับนักแสดงเจ้าแม่ความเซ็กซี่อย่าง Pamela Anderson ที่เธอนั้นเคยเล่นละครเรื่อง Baywatch ละคร American ที่มีคนดูมากที่สุดในโลกด้วย สเลเตอร์ happy กับชีวิตจริงๆ ก็เข้าใจนะฮะ เพราะว่าออกเดทกับดาราและสาวที่มีชื่อเสียงมากมาย รวมไปถึงมาริซามิลเลอร์ นางแบบและนักแสดงสุดฮอต ซึ่งสเลเตอร์บอกว่ามิลเลอร์นี่แหละ เป็นคนในวงการที่โต้คลื่นได้เก่งที่สุดที่เขาเคยเห็น เก่งไม่เก่งเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าเธอนั้นคือนางแบบที่ถูกโหวตให้เป็นนางแบบชุดว่ายน้ำที่ฮอตที่สุดอันดับ สิบสาม ของโลก
My parents were beach bums.
สำหรับผม นะ
I mean, no joke,
ให้เป็นที่สาม เลย เพราะ สิบ สามนี่
hippies, long hair. And my mom told me that she brought me to the beach.
ต่ำไป นอกจากคนที่เล่นเซิร์ฟต้องการคลื่นในทะเลและมหาสมุทรนั้น ผมก็คิดว่าคลื่น สื่อ คลื่น เป็นแรงบันดาลใจ คลื่น สอนชีวิต เพราะไม่ว่าคลื่นในทะเลนั้น จะมาน้อยหรือจะมาเยอะ จะเล็ก หรือจะใหญ่ คลื่นล่ะครับ คือสิ่งที่ทำให้ทะเลนั้นสวยงาม คลื่น เปรียบเสมือน อุปสรรค ที่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นน้อยหรือมากแค่ไหนในชีวิตของเรานั้น ตราบใดก็ตามที่เรายังคงมีลมหายใจชีวิตนั้นก็ยังคงสวยงาม การสวยงามคือการคิดในแง่บวก ฉะนั้นหลายคนที่บอกว่าอายุ สามสิบ กว่ามันแก่แล้วสำหรับกีฬา คนพวกนี้พูดผิดนะไม่สร้างสรรค์ เดี๋ยวช่วงหน้า Sport Mafia จะพาไปดูไอ้คนที่อายุ สามสิบ อัพเนี่ยเขายังสามารถที่จะทำผลงานได้สุดยอดในโลกกีฬาแค่ไหน และเป็นการพิสูจน์ให้เห็นจริงๆว่าสุดท้ายอายุเป็นแค่ตัวเลขจริงๆ ช่วงหน้า Sport Mafia